สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตผู้เยี่ยมจิตนะครับ คลิปนี้มาพูดถึงข่าวสังคมกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะเห็นตามหน้าฟีดข่าว โดยเฉพาะทางช่องทางของโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter TikTok เกลื่อนไปหมดนะครับ ก็คือประเด็นที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าฝ่ายที่ออกมาเรียกร้องหรือฝ่ายที่ออกมาพูดถึงเนี่ยนะครับ กำลังทำอะไรให้กับสังคมอยู่นะครับ ที่ผมกำลังจะพูดคือประเด็นระหว่าง เอ่อ เรียกว่าพี่ศรีแล้วกันนะ พี่ศรีสุวรรณจันยานะครับ เป็นนักสิ่งแวดล้อมหรือว่านักเรียกร้องนะครับ ท่านบอกว่าอะไรที่ไม่ถูกต้องท่าน ท่านร้องเรียนท่านเรียกร้องหมดนั่นแหละนะครับ ใช้คำพูดแบบนี้ก็ดูสวยหรูดี ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คืออดีตพระมหาไพวันนะครับ หรือจะเรียกว่าทิดไพวัน ก็ท่านก็ได้ลาสิกขาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ทีนี้ ก่อนที่ท่านยังไม่ลาสิกขาเนี่ยก็พอเข้าใจได้นะครับว่าครองเพศ ของพระภิกษุสงฆ์อยู่นะครับ กิริยาบางอย่าง ก็อาจจะไม่ ถูกใจหรือว่าเป็นโลกวัชชะนะครับ ก็ทำให้ท่านศรีสุวรรณเนี่ยออกมาเรียกร้องติเตียน ความไม่เหมาะสมต่างๆนานา อันนั้นก็เฉยๆนะ ผมก็ฟังดูอ่ะก็ก็ทำหน้าที่ไป แต่ทีนี้มันดูจะเยอะก็คือหลังจากที่ มหาไพวันได้ลาสิกขาออกมาเนี่ยนะครับ พี่ศรีไม่หยุดครับ ไม่ว่าจะทิดไพรวัลย์ขยับจะทำอะไรนะครับ ท่านก็จะเอามาโพสต์เอามา ตำหนินะครับ อย่างล่าสุดมีการไปถ่ายรูปกับ สอง สองสุภาพสตรีไหมนะครับ ก็คือเป็นสองมิสทิฟฟานี่นะครับ ซึ่งในโลกออนไลน์ก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ ท่านศรีก็ไปแขวะอีกนะครับ ซึ่งเรามองว่าการที่ คุณศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับ ตั้งตน หรือว่ามีปณิธานนะครับ ในการที่จะเป็นนักเรียกร้องนักสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะเพื่อความ ถูกต้องในสังคมเนี่ยนะครับ มันควรจะทำเพื่อ ให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมนะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อสนองความไม่ชอบของตนเอง แล้วถ้าหากย้อนกลับไประยะหลังนะครับ พี่ศรีเนี่ยก็มักจะเรียกร้อง มาทางฝั่งของ เอ่อพระพุทธศาสนาเสียมากกว่า ก็คือ เวลาที่มีพระสงฆ์ หรือว่าอดีตพระสงฆ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตพระยันตระนะก็ก็โดนนะครับ ท่านก็ออกมาเรียกร้องให้คนโน้นตรวจสอบคนนี้ตรวจสอบ นะครับ เร็วๆนี้ก็ ท่านพระมหาสมปองกับท่านมหาไพรวัลย์ แต่ก็อย่างที่บอกครับคือในขณะที่ครองเพศบรรพชิตหรือยังบวชอยู่ก็ ไม่แปลกนะครับที่จะมีฝ่ายทางโลกเขาตำหนิหรือว่าเรียกร้อง ถึงความเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่พอ ท่านลาสิกขาออกมาแล้วนะครับทุกคนต้องกินต้องอยู่นะชีวิตไม่ว่าจะทำงานอะไรที่มันไม่ได้เป็นการเบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ทำผิดศีลธรรม นะครับมันก็ควรจะ เป็นโอกาสของเขานะครับคือลาสิกขาออกมาแล้วถ้าไม่ทำงานเดี๋ยวก็ออกมาโจมตีอีกนะครับว่าไม่ทำการทำงาน คือวัตถุประสงค์ของท่านมหาไพวันที่ท่านแจ้งเอาไว้เนี่ยก็คือต้องการมาดูแลคุณแม่นะครับที่กำลังจะผ่าตัด น่าจะป่วยเป็นโรคมะเร็ง นะครับท่านศรีก็เอาประเด็นที่ มหาไพวันใส่เสื้อแดงสีจี๊ดจ๊าดฉูดฉาดเนี่ยไปถ่ายรูปกับมิสทิฟฟานี่สอง สอง สองคน นะครับแสดงถึงความไม่เหมาะสม ไหนบอกว่าจะออกมาดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ คือที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่ามาเข้าข้างมหาไพวันนะแต่ผมกำลังจะตั้งคำถาม กับพี่ศรีหน่อยว่า ถ้าท่านคิดว่า สิ่งที่ท่านกำลังทำนะครับกลุ่มสมาคมหรืออะไรที่ท่านก่อตั้งขึ้นมาเพื่อ เพื่อสังคมนะครับเรียกร้องความถูกต้องเพื่อสังคมเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านเรียกร้องในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับสังคมนะครับท่านมหาไพวันท่านก็ลาสิกขาออกมาแล้วก็เป็นแค่มนุษย์เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องที่จะไปทำให้พระศาสนาเสื่อมเสียแล้ว ยกเว้นคนที่มันไปขุดเรื่องเก่าเข้ามาคุยเข้ามาพูด นะครับ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์บ้านเมืองกำลัง เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชน นะครับท่านศรีสุวรรณหรือพี่ศรีเนี่ย ควรจะเอาเวลาตรงนี้นะครับไปรวบรวมพยานหลักฐาน เรียกร้องอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับปากท้องของพี่น้องประชาชนจะดีกว่าหรือเปล่า นะครับไม่ใช่ว่ามาไล่เกาะไล่กัดเฉพาะกับ พระที่เพิ่งสึกซึ่งมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ช่วยอะไรสังคมเลย ต่อให้ท่านโพสต์ หรือออกสื่อวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอแสดงความคิดเห็นแตกแยกกันไปมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับสังคมเลย ผมกำลังจะตั้งคำถามว่าสถานะที่คุณศรีสุวรรณจรรยาทำอยู่นะครับ ท่านต้องการอะไรต้องการชื่อเสียงของตนเอง หรือต้องการเพื่อสังคมถ้าต้องการเพื่อสังคม เลิกเถอะครับปล่อยปล่อยให้ ทิดไพรวัลย์หรือมหาไพรวัลย์ท่านใช้ชีวิตของท่านไป ในเพศฆราวาสนะครับมันจะดีจะแย่มันก็อยู่ที่ตัวท่าน ไม่ได้อยู่ที่คุณศรีสุวรรณไปเรียกร้องอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำผิดอะไรเรื่องของ กฎหมายบ้านเมืองซึ่งถ้า ทิดไพรวัลย์ไปทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จัดการเอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นนักสิ่งแวดล้อมเป็นนักเรียกร้องเพื่อสังคม ไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบ้างนะครับอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับปากท้องของพี่น้องประชาชนทำแล้วทำจริงๆนะครับ ไม่ใช่ทำแค่ยื่นเรื่องร้องเรียนแล้วกูก็หายไปเกาะเรื่องอื่นต่อไปยื่นแล้วก็หายไปเกาะเรื่องอื่นต่อมันต้องทำเหมือน เหมือนคล้ายๆทนายความอ่ะก็คือพอจับเรื่องอะไรแล้วก็เอาให้ถึงที่สุดเลย นะกระทรวงทบวงไหนมาตรการอะไรที่ไม่ชอบมาพากลดูแลพี่น้องประชาชน มีการยักยอกมีการทุจริตเอาทำไปครับ แบบนี้จะน่าชื่นชมกว่านะครับพี่ศรีอ้าวก็ ขอ แสดงออกขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับ สรุปไม่รู้ว่าใครหิวแสง สรุปไม่รู้ว่าใครทำเพื่อสังคม แต่ที่แน่ๆผมว่าการที่ คุณศรีสุวรรณจรรยาออกมา โพสต์ออกมาให้ข่าวนะครับออกมาแขวะ มหาไพวันหรือท่านอื่นๆนะครับ โดยแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่มีขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุดผมว่ามันดูจะเป็นเรื่องที่ ไม่ฉลาดนักแล้วก็หลายๆครั้งที่ท่านแสดงความคิดเห็นออกมา เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือท่านก็อายุเกินครึ่งร้อยแล้วนะครับ จบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ น่าจะด้านกฎหมายด้วยด้านสิ่งแวดล้อมด้วยเรียนกฎหมายด้วยแหละนะ ก็ควรจะ มีวิจารณญาณมากกว่านี้นะครับว่าจะเอาความรู้ที่มีนะไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับสังคมมากกว่านี้นะครับไม่ใช่มา เอ่อไล่จิกไล่กัดอะไรกับทิศศึกใหม่ผมว่าดูไร้สาระมากนะครับไร้สาระมากแล้วก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับสังคมเลยแล้วเชื่อว่ามันผิดวัตถุประสงค์กับที่ท่าน เที่ยวพูดตามสื่อว่าท่าน ท่านจะขัดทุกอย่างท่านจะร้องเรียนทุกอย่างกับสิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรในรัฐบาล หรือในนักการเมืองในกลุ่มนักการเมืองนะไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลแหละ นะครับหรือหน่วยงานราชการที่ทำผิดทุจริตทุจริตคอร์รัปชันเยอะแยะไปหมด ทำไมท่านไม่ไปเรียกร้องนะครับหรือว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องไม่รู้ นะอ้าวก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีข่าวสารด้านอื่นๆแอดมินจะนำมารายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปคลิปนี้ขอเถอะนะครับเห็นแล้วรู้สึก ไม่สบายใจว่าสถานะของท่านศรีสุวรรณทำเพื่อสังคมหรือทำเพื่อตัวเอง นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ